เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกลับมาพบกับเกม LEGO Harry Potter ปีที่ 5-7 กันต่อแล้วครับหลังจากตอนที่แล้วเราได้ความทรงจำของศาสตราจารย์ที่ปรุงยานะครับผมไปหาข้อมูลมาเขาชื่อว่าสลักฮอนนะครับ เดี๋ยววันนี้มาดูว่าในความทรงจำของอาจารย์สลักฮอนจะมีอะไรครับไปเริ่ม น่าจะไปหาดัมเบิลดอร์มั้งเพราะเราได้ความทรงจำมาแล้วนี่ ตามน้าผี น้าผีนิกหัวเกือบขาด อุ้ยเดินชน น่าจะใช่เนี่ยแล้วเราก็เดินขึ้นบันได ไปข้างบนไปหา ดัมเบิลดอร์ ต้องไปดึงคันโยกเพื่อสลับบันไดด้วย เดี๋ยวรอเพื่อนก่อน เอ๊ะกดผิดอ๋อ กดปุ่มผิด โอเคขึ้น อาจารย์ครับผมได้ความทรงจำมาแล้ว เริ่มบังคับมือไม่ได้แล้วเดี๋ยวจะบอกนี่แน่นี่แน่ อาจารย์ครับผมได้มาแล้วครับดีมากแฮร์รี่ เรามาดูกันเถอะ นี่ ทอมลิเดอร์มาถามอาจารย์ละคร อ๋อ สามารถแบ่งหัวใจออกมาได้6ดวงเหรอ อุ้ยเปลี่ยนหน้า ใช่มันมีหัวใจ6ดวงที่เราต้องทำลายเราทำลายไป1แล้ว อ๋อ2อันแล้วเนี่ย เราต้องหาอันนี้นะ โอเคครับ นักเกาะล้างแห่งหนึ่ง อุ้มดัมเบิลดอร์ด้วย นั่นแหละแฮร์รี่มันอยู่ในนั้นแหละ ชิ้นที่3ที่เราจะทำลาย ตรงนี้ warp ได้ปะ warp ตรงกลางเหมือนดัมเบิลดอร์ได้คนเดียวนะแฮร์รี่น่าจะยังไม่ได้ แล้วตรงนี้ทำอะไร ดึง ทำเป็นทางเดินให้ ไม่แล้วแฮร์รี่จะข้ามมันยังไงอ้าวก็ได้นี่อ๋อมันมีสะพานสองฝั่ง โอเคเรา ไอ้ตรงนี้ดัมเบิลดอร์ยิงได้ไหมโอ้ได้ด้วย งั้นช่วงนี้ใช้ดัมเบิลดอร์ไปก่อนแล้วกันนะ เสร็จแล้ว น่าจะทำเป็นบันไดหรือเปล่า อ๋อเป็น เหมือนอะไรเขาเพิ่งเลย ใช่ไหมเหมือนเขาเพิ่งเลย แล้วไงมาเผาต้นไม้ป่ะ จริงๆด้วย โอเคได้ละ ก็ปีนขึ้นบันได เอ้าอ๋อต้องเปลี่ยนคาถาก่อน เป็นคาถาสีส้ม โอ้ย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 จะตกแล้วจะตก ตรงนี้น่าจะต้องใช้แฮร์รี่แน่เลย เพราะต้องคุยภาษางู ฟ้าเขียวเหลืองแดง ฟ้าเขียวเหลืองแดง อะไรอ่ะอ๋อ ทำเป็นสะพานเดินต่อไปได้ ตรงนั้นมีอะไร เหมือนต้องหาอะไร4ชิ้นมาแปะหรือเปล่า โอเคไปต่อไปต่อ แต่ตรงนี้เราทำลายให้หมดก่อนดีกว่า เธอมีของที่จะเอา อาจารย์หลบหน่อยครับโอเคไปได้ ตรงนี้ มันต้องหาอะไรมาแปะใช่ไหมนี่ไง ต้องเป็นรูป อ๋อเป็นรูปไอ้นี่สัญลักษณ์ของ ซิลิทิลินแน่เลย อ๋อไม่ใช่เป็นรูปสัญลักษณ์ของวอลเดอมอร์ จริงๆด้วย เป็นประตูเปิด แล้วฝั่งนู้นมีอะไรอ่ะไหนลองเดินไปดูตรงนู้นแป๊บนึงนะ เห็นมันมีทางเดินไป อ๋อวนกลับมา เวน <laughs> ตกน้ำ แค่วนกลับมาเฉยๆ ตามฉันมานะแฮร์รี่ ตามมาติดๆตรงนี้มันอันตราย อะไรอ่ะ อ๋อถ้าเป็นทางเดิน เดินเดินเดินดีๆอะแฮร์รี่เดี๋ยวร่วงนะ ตรงนี้ เหมือนมีจุกอะไรสักอย่างเลย อ๋อ กลไกเยอะนะ แปลกๆเอ้ยเอ้ยจุกจุก เหมือนจะมี5อัน ตรงนี้ ทำอะไรได้ไหมไม่ได้ เหมือนเราต้องไปตรงนู้นแต่เราลงน้ำไม่ได้นะ ตรงนี้มีต้นไม้เหรอ ตรงนี้มีที่ดึง ดัมเบิลดอร์ดึงได้ไหม <laughs> ดึงไม่ไหว โอเค ตรงนี้มีที่คุยกับต้องใช้ภาษางู เดี๋ยวดูก่อนว่ามีอะไร เหลือง ฟ้า แดง เขียว เหลือง ฟ้า แดง เขียว อะไร ไม้พายเหรอ อ๋อ ไม้กวาด อ๋อ หมดยัง มี3อันเหรอ โอเค น่าจะหมดละ แล้วไงต่อครับ ยิงได้ไหม ตรงนี้มีอะไรไหม สำรวจแป๊บ ไม่มีอะไรนี่ ทางซ้าย ไอ้จุกนี่ มี5อันใช่ไหม เผื่อเราลืม นี่ไง ขาดอีกอันหนึ่ง เฮ้ยเฮ้ย จะตกเอา นี่ยิงได้ไหม เฮ้ย อ้าว ได้ดิ สำรวจก่อน เผื่อเราตกหล่นอะไร ไอ้ต้น ไอ้ใสๆนี่มันยิงได้ด้วย นี่ไง เอ้ย นี่ไงจุกหนึ่ง ครบ5ได้เหรียญกริฟฟินดอร์ เม ก็หมดแล้วนี่ ทำไงอะ ไม้ขวานนี้ไว้ทำอะไรได้ อ้าว อ๋อ ขาดอีกอันนึง ไม่ได้ตั้งใจเหยียบ อ๋อ สีแดงตามที่มันบอก โอเค ถูกแล้ว แล้วไงต่อ เหลือง เขียว เหลือง เขียว ฟ้า แดง เหลือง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  ต้องกดกลไกไปเรื่อยๆสินะ เขียว เหลือง แดง เขียว เหลือง แดง ฟ้า โอเค เรือเป็ดปะเรือถีบ เรือถีบ ไปเร็ว ดัมเบิลดอร์ โอเค สำรวจก่อนนะ ดูว่าอันไหนที่มันยิงได้มั้ง อันนี้ยิงไม่ได้ ตรงนี้คืออะไร มันต้องเอาตัวต่อมาใส่หรือเปล่า อุ้ยอุ้ย ต้องยิงคู่ป่ะ เปิดทางไปเอาตัวชิ้นส่วน อะไรสักอย่าง อุ้ย มันมีทั่วอะไรมันรอดักเราอยู่เลย เหมือนอันนั้นจะยิงไม่ได้นะ โอเค เอาไปใส่ ใส่ตรงนี้ อ๋อ แล้วก็มาเหยียบคู่กัน เปิดทางอีกทางนึง เอาไปประกอบ อ๋อฮะ เหมือนที่กินน้ำเลย นี่ไงเราต้องกินน้ำ5แก้วป่ะ ต้องให้ดัมเบิลดอร์กิน แล้วเราคอยคุมกัน ดัมเบิลดอร์กินต่อ อาจารย์รีบกินเร็ว <laughs> ผมก็จานไม่ไหวนะ เฮ้ย อย่าเข้ามา กินต่อเร็วอาจารย์ อีกต่อแก้ว อาจารย์ต้องกิน อาจารย์ต้องกิน โอ้ยแฮร์รี่โดนล่างไว้ในน้ำ กระทุ้งกระทุ้ง โอ้ยโดนกัดขา ได้แล้วไปเถอะ ขณะนั้นมันฟอร์ดกำลังแอบเคลื่อนย้ายคนอยู่ ผู้เสพความตายนี่เอง และแฮร์รี่มาโผล่ตรงประคาคารกับดัมเบิลดอร์ หลบไปก่อนแฮร์รี่ มือดำ เหมือนดัมเบิลดอร์จะโดนคำสาปที่มือ มันฟอยใจเย็นว้า แขนหลุด ทำดีมากมันฟรอยสแนปมา เงียบไว้แฮร์รี่ ถ้าแกไม่ทำเดี๋ยวฉันทำเอง ได้ตกลงสแนปสั่นเลย นี่แน่ ดัมเบิลดอร์ มือตามไปด้วยมีโบกมือด้วย ฮะ ดัมเบิลดอร์ตายแล้ว นี่สัญลักษณ์ของวอลเดอมอร์ เผาโรงเรียนฮอกวอตส์เลย แฮร์รี่โมโหมาก ฮะ แฮร์รี่จะไปไหน ดับเพลิงก่อน ไม่รู้อะแต่ดับเพลิงก่อน บังคับยากอยู่นะ เอ้า ไม่เห็นไฟอ่ะเอ้าแตกรอบ โอเคไม่เข้าไปแล้วไปดีกว่า ไปตามทาง นี่มัน เดินแตงกับสแนปนี่ โอ้ยขอ ดับน้ำแป๊บหนึ่งได้ไหม โอ้ยติดขอบ เดี๋ยวเปลี่ยนคาถาก่อน เหมือนเราต้องเอา ที่ดับเพลิงเหรอ เหมือนต้องมาดับไฟให้นี่ ไหนไหนเสียบต้องมาเสียบไหนนี่ โอ้แล้วต้องเติมน้ำด้วย ไม่ใช่คาถานี้ จินนี่ช่วยกันข้างหลังให้หน่อยได้ไหมครับด้านข้างคุณนะ แล้วก็ฉีดน้ำพ่นไฟ เรียบร้อย ตัดเองก็ได้เอาน้ำไปกิน ดับเพลิงแล้วไปต่อใช่ไหม ยังไม่หมดเหรอโอเคหมดละ ต้องเดินระวังหน่อยเดี๋ยวโดนไฟ นี่แน่ อุ้ย ซื้อก่อนสแนป อุ้ย อาจารย์สแนป คาถาน้ำเหรอ เอ้ามันไม่ติด ติดแล้วมอง เจอคาถาน้ำ กันก่อน เพียง ป้องกัน เฮ้ยเจอเดสแตงอีกรอบเหรอ นี่แน่ อย่าทำอะไรจีนนี้นะอ้อย <laughs> พอเหอะ ไปได้แล้ว กำลังอารมณ์ขึ้น นี่แน่ ฉันคือเจ้าของหนังสือนั่นเอง แกจะใช้คาถานั้นมาจัดการฉันเหรอ <laughs> เป็นหรือเปล่าแฮร์รี่ อ๋อ คนที่หัวปักพื้นเมื่อกี้คือดัมเบิลดอร์เหรอ อันนี้ไอ้สร้อยคอที่ไปเอามาจากไปเอากับดัมเบิลดอร์มา สัญญาการวักกอนากาใช่ไหม นี่เนี่ยทำลายทิ้งเลยRAB คือใครไม่รู้ ทิ้งทำไมอ่ะ อ๋อดัมเบิลดอร์บอกให้หาให้หมดใช่ไหม โอเค ก็จบไปแล้วนะครับกับเกม lego harry potter ปีที่ 6 นะครับ เดี๋ยวเรามาตามต่อในตอนหน้าว่าปีที่ 7 เป็นปีสุดท้ายจะเป็นยังไงนะครับ ถ้าชื่นชอบยังไงก็อย่าลืมกด like กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ